ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับผมอีกแล้วช่องเกียรติกุมีพงศ์วันนี้ผมพามาดูน้ำท่วม นี่มาเที่ยวอยุธยาโอ้ยวันนี้ท่วมเยอะกว่าคราวก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆจำคลิปเก่าผมได้ เดี๋ยวแพนให้ดู เนี่ยต้นต้นสะเดาหวานเขาเนี่ยเขาปลูกไว้เยอะเลยน้ำท่วมหมดเลย นี่ตรง บึงฉลามนะครับอำเภอบางปะหัน ท่วมเยอะเลย เดินดู ดูมอไซค์เขาลุยไปได้ไหม เฮ้ยไปได้
บอกให้เช้ามาที บอกให้กระเช้ากลับมาที
อ้าวปลาเขาไปแล้ว แต่เราไม่กล้าไปอะเนาะ รถยนต์หวาดเสียว ผมเคยจมน้ำแล้วผมไม่กล้าไปอะ แค่ดูแค่นี้ก็พอ ยังไม่ยุบนะครับเพื่อนๆแถมเยอะขึ้นด้วย ผมก็ดูแต่ข่าว อยาก ดูของจริงก็เลยมาเลยบึ่งอยุธยาเนี่ยดูดิจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู เฮ้ยปลาปะเนี่ย เฮ้ยปลาปลา ปลาตัวเล็ก อืม ในน้ำมีปลาเนาะ แต่ก็ ก็เดือดร้อนกันนะครับ เป็นทะเลไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ ทะเลจริงๆนะเนี่ย น่าเห็นใจคนอยุธยาเนี่ย ยิ่งบางบานนี่ยิ่งหนักเลยนะ บางบานนี่ เดือนกว่ามั้งเนี่ย โอ้ น่ามาหาปลาอยู่แต่ก็กลัว กลัวรถจมน้ำ เฮ้ยนั่นไอ้คอกปะน่ะไอ้คอก ลูกมันปะน่ะ โอ้เสียดายสะเดาจะตายไหมเนี่ยสะเดามันด้วย ปลูกเยอะเลยนะเนี่ย ท่วมนานแล้ว เอาละครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากแล้ว ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้คนน้ำท่วมด้วย ดีบ้านผมยังไม่ท่วม เอาละบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า